ภาคเกษตรนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองสำคัญเลยนะคะที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้มีการเติบโตค่ะธนาคารกรุงเทพเห็นถึงความสำคัญในภาคอุตสาหกรรมการเกษตรด้วยนะคะจึงมีการจัดงานวันเกษตรประจำปี
ค่ะ
2565 ค่ะวันนี้มีรายละเอียดและความน่าสนใจมาฝากกันด้วยค่ะ
เชิญค่ะ
ภาคเกษตรกรรมถือเป็นหนึ่งในเสาหลักของระบบเศรษฐกิจไทย ซึ่งหลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 คลี่คลาย และมีการปลดล็อกกิจกรรมต่างๆ ธนาคารกรุงเทพจึงได้กลับมาจัดงานวันเกษตรก้าวหน้าประจำปี 2565 เป็นการจัดงานอีกครั้งในรอบ 2 ปี ภายใต้แนวคิด ทางเลือกใหม่ปลอดภัยยั่งยืน เพื่อสนับสนุนเกษตรกรไทย โดยส่งตรงผลผลิตทางการเกษตรที่สดใหม่ปลอดภัย สินค้าเกษตรสุขภาพและสินค้านวัตกรรมเกษตรแปรรูป จากเกษตรกรลูกค้าจำนวน 42 ราย จากทั่วประเทศที่เป็นลูกค้าในโครงการเกษตรก้าวหน้า มาร่วมออกร้านจำหน่ายสินค้าถึงมือผู้บริโภคโดยตรง ณ บริเวณลานหน้าธนาคารสำนักงานใหญ่สีลม
แนวทางหนึ่งในการช่วยเกษตรกรนะครับ เกษตรก้าวหน้าของเราเนี่ยมีสินค้าละ วันนี้ก็เลยมีพื้นที่ขาย เราอยากให้เขามาพบกับผู้บริโภคตรงๆ แล้วก็รับฟังความคิดเห็นนะครับ จะได้รู้ว่า feedback ที่เขาต้องการมีอะไรบ้าง จะได้ตอบสนองได้ถูกกับผู้บริโภคครับ เกษตรกรของเรานี่มันเป็นกลุ่มที่สามารถปลูกผลิตภัณฑ์ที่ดีอยู่แล้วนะครับ ปีนี้เนี่ยเราไม่ได้เน้นเยอะเรามี 41 เจ้า ปีนี้เราเน้นเรื่องปลอดภัยทางเลือกใหม่แล้วก็ยั่งยืน เราอยากให้เขาเห็นว่าสินค้าเกษตรเนี่ยมันมีความปลอดภัย มันมีนวัตกรรมหลายๆอย่าง แล้วก็มันเป็นแนวทางที่จะอยู่ได้อย่างยั่งยืนครับ
สำหรับสินค้าไฮไลท์ภายในงานเกษตรก้าวหน้า มีทั้งน้ำผึ้งคุณภาพดี และสินค้าแปรรูปจากน้ำผึ้งจากฟอราบี นมสดนมอัดเม็ด และไอศครีมนมหอมมันจากเชียงใหม่เฟรชมิล ผลิตภัณฑ์กล้วยตากหลากหลายรสชาติจากจิราพรฟู้ด รวมถึงอุปกรณ์การเกษตรรักโลกสอดคล้องกับโมเดลเศรษฐกิจ BCG จากฮิโนตา
ก็ออกงานเกษตรก้าวหน้านะครับกับธนาคารกรุงเทพมาเป็นระยะเวลาหลายปีแล้วทางบริษัทของผมนะครับก็เป็นลูกค้าของธนาคารกรุงเทพนะครับในภาคของการเกษตรนะครับซึ่งทางธนาคารกรุงเทพนะครับก็ได้ตระหนักถึงความสำคัญของภาคเกษตรนะครับก็มีส่วนช่วยสนับสนุนในด้านของการลงทุนต่างๆนะครับให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะครับสำหรับการลงทุนในภาคเกษตรนะครับซึ่ง รวมทั้งยังได้ให้โอกาสในบริษัทของผมมาออกงานเกษตรก้าวหน้าเป็นประจำทุกปีครับสำหรับ ปีนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้กลับมานะครับหลังจากห่างจากช่วงโควิดไปก็มีส่วนช่วยยอดขายของบริษัทในงานนะครับซึ่ง กลุ่มลูกค้าก็ได้ให้ความสนใจนะครับแล้วก็มาเดินใช้จ่ายกันอย่างคึกคัก
หลังจากที่เราได้มาร่วมงานกับทางเกษตรก้าวหน้าของธนาคารกรุงเทพนะครับผมจากที่เราอยู่แต่เฉพาะในจังหวัดเชียงใหม่นะครับทุก หลายๆ คนรู้จักเราเฉพาะในส่วนของทางเชียงใหม่แล้วก็ในส่วนของทางภาคเหนือ พอเรามาออกงานที่เกษตรก้าวหน้าของธนาคารกรุงเทพเนี่ยทำให้ ภูมิภาคอื่น หรือจังหวัดอื่น ได้รู้จักกับเชียงใหม่เฟรชมิลค์มากขึ้นครับก็ตอนนี้ในส่วนของเชียงใหม่เฟรชมิลค์เองนะครับผมเราก็ให้การสนับสนุนเกษตรกรนะครับในส่วนของเชียงใหม่เฟรชมิลค์เราได้ให้การสนับสนุนเกษตรกรให้ ส่งเสริมให้เกษตรกรได้พัฒนาเรื่องคุณภาพน้ำนมนะครับ จนมีคุณ ได้ร่วมกับทางกรมปศุสัตว์นะครับเขต 5 ได้พัฒนานมคุณภาพสูงล้านนา
ทางผู้ใหญ่ของธนาคารนะครับก็ให้โอกาสได้เราเข้ามาร่วมในงานนี้เพราะว่าในงานนี้เนี่ยก็มีทั้งเกษตรกรนะครับแล้วก็คนที่มาเดินชมงานที่ทำเกษตรด้วยครับก็มีโอกาสในเรื่องของการประชาสัมพันธ์สินค้าของเราแล้วสินค้าของเราเนี่ยก็ยังเน้นในเรื่องของการลดโลกร้อนลดการเผานะครับเรื่องของ BCG โมเดลด้วยครับผลิตภัณฑ์ที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะฮะรวมถึงด้านหลังผมตรงนี้นะฮะก็จะเป็นเรื่องของ เป็นไบโอนะครับอันนี้คือไบโอเทคนะครับอันนี้คือเครื่องย่อยพวกกิ่งไม้ต่างๆที่เราจะเผาแทนที่เราจะเผาใช่ไหมครับเราก็เอามาย่อยครับพอย่อยเสร็จปุ๊บเราก็ใช้ตัวจุลินทรีย์ครับไปหมักมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยเป็นการเก็บก๊าซเรือนกระจกครับลงดินนะฮะตรงนี้เราสามารถทำ net zero ได้เลยครับผม
เรามาร่วมเป็นครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 แล้วค่ะ บริษัทจิราพรฟู้ดอะค่ะ ก็จะรู้จักกันในนามกล้วยตากจิราพรสินค้าหลักก็จะเป็นกล้วยตากค่ะตอนมาเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังอะนะคะว่าเพราะว่าจากเศรษฐกิจด้วยแล้วก็มี โควิดด้วยนะคะ ก็ เซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าลูกค้าตอบรับดีมากค่ะ ก็ต้องขอบคุณแบงก์กรุงเทพอะค่ะ เพราะว่าขายหมดภายใน 3 ชั่วโมงทั้งที่เตรียมมาเยอะมากอะนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยลูกค้าก็รอด้วย แล้วก็มีลูกค้าใหม่ๆที่เข้ามาซื้อด้วย ก็เป็นการเพิ่มช่องทางอีกช่องทางหนึ่งอะค่ะ ขอบคุณธนาคารกรุงเทพนะคะ ที่จัดงานแบบนี้ทุกปีอะค่ะ ก็พอมาร่วมแล้วเนี่ยก็ได้การตอบรับที่ดีตลอด
ธนาคารกรุงเทพให้ความสำคัญกับภาคเกษตรกรรมไทย จึงได้เริ่มทำโครงการเกษตรก้าวหน้ามาตั้งแต่ปี 2542 เพื่อเพิ่มขีดความสามารถและยกระดับสินค้าเกษตรของไทย และได้จัดวันงานเกษตรก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง เป็นประจำทุกๆปีตั้งแต่ปี 2549 เพื่อสร้างพื้นที่ให้เกษตรกรได้นำผลผลิตมาจำหน่าย และให้ผู้บริโภคได้รับสินค้าที่มีคุณภาพ และมีความปลอดภัยในระดับสากล
งานนี้นะคะธนาคารกรุงเทพจัดขึ้นเป็นประจำทุกๆ ปีนะคะ เพื่อที่จะช่วยเปิดช่องทางทางด้านการตลาดให้กับลูกค้าที่ดูแลอยู่นะคะ พร้อมกันนี้เองค่ะ ผู้ที่มาจัดงานนะคะ ก็สามารถที่จะเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ๆได้ด้วย และคนที่ไปช้อปปิ้งในเวลานั้นนะคะ ก็ได้สินค้าในราคาย่อมเยาอีกด้วยแหละค่ะ